สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Furiosa: A Mad Max Saga เรื่อง Furiosa ก็ถือว่าเป็นหนังภาคต้นหรือว่าเป็นภาค prequel ของ Mad Max Fury Road ว่าด้วยเรื่องราวของ Furiosa ตัวละครที่เป็นตัวละครสำคัญใน Fury Road นะครับ โดยจะเล่าตั้งแต่วัยเด็กเลย เรื่อยมาจนถึงเข้ากับกลุ่มของ Immortan Joe ว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย Furiosa ต้องเจอกับอะไรบ้าง ต้องเผชิญกับเหตุการณ์อะไรที่แบบมันโหดร้ายมันบัดซบอะไรบ้างนะครับ จนหล่อหลอมให้เป็น Furiosa แบบที่เราเห็นในภาค Fury Road ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ดูภาค Fury Road แล้วคาดหวังว่าภาค Furiosa: A Mad Max Saga จะดุเดือดเลือดพล่าน ให้อารมณ์บ้าคลั่ง แอคชั่นแบบ non-stop จัดเต็มเหมือนใน Fury Road เนี่ย บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะผิดหวังในส่วนนี้นะ เพราะว่าในเรื่อง Furiosa เนี่ยมันมาคนละ way มาในคนละแนวทางกับภาค Fury Road เลย คือในภาค Fury Road เนี่ยมันแอคชั่นจัดเต็มจริงๆ แล้วมันเป็นแอคชั่นที่แบบบ้าคลั่งอะไล่ล่ากันทั้งเรื่องแบบจัดเต็ม non-stop แต่ว่าเนื้อหาเรื่องราวเนี่ยมันสั้นมากสั้นนิดเดียวจริงๆ คือพูดง่ายๆว่าแทบจะไม่มีอะไรเลยอะเพียงแต่ว่าได้ฉากแอคชั่นได้รสชาติของความเป็นแอคชั่นเนี่ยมากลบในส่วนนี้ได้ไง เพราะว่าแอคชั่นเขาทำถึงจริงๆ หรือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือใช้แอคชั่นนำเนื้อเรื่อง แต่ว่าใน Furiosa เนี่ยมันจะไม่ได้ให้อารมณ์แบบนั้น คือถามว่าฉากแอคชั่นเนี่ยมันยังคงมีไหมฉากแอคชั่นแบบดูบ้าคลั่งดูดุเดือดเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่ เพียงแต่ว่าในภาคนี้เนี่ยเขาเน้นไปที่การเล่าเรื่อง เล่าเรื่องราวของตัวละคร Furiosa หรือจะให้พูดง่ายๆเนี่ยในภาคนี้เขาใช้เนื้อเรื่องนำแอคชั่น ซึ่งไอการเล่าเรื่องในภาคนี้เนี่ยส่วนตัวนะผมรู้สึกชอบในการเล่าเรื่องนะ โอเคแล้วว่าอารมณ์ของความเป็นแอคชั่นเนี่ยมันลดน้อยลง เพียงแต่ว่ามันได้ทางด้านเนื้อเรื่องได้เนื้อหาที่เยอะพอสมควรเลย โดยเฉพาะการขยาย background การขยายเรื่องราวของโลกหลังหายนะ ในจักรวาล Mad Max นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมชอบมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับในภาค Fury Road เนี่ยมันไม่ได้บอกเล่าอะไรตรงนี้เลย มันเป็นแค่วันซวยๆของนายแม็กเท่านั้นเอง แต่ว่าในภาคนี้เนี่ยเราจะได้เห็นอะไรที่มันกว้างขึ้น ได้เห็นมิติที่มันหลากหลายขึ้นในแดนกันดารหรือว่า Westworld นะครับ ซึ่งการ Set up World Setting World โลกหลังหายนะในจักรวาล Mad Max เนี่ย ส่วนตัวผมชอบจุดนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้ามองว่าเนื้อหาในภาคนี้เนี่ยมันเป็นการส่งต่อไปยัง Fury Road มันเป็นการเชื่อมไปยัง Fury Road เนี่ย อันเนี้ยผมโอเคมากๆ มันทำให้แบบพอดู Furiosa จบแล้วเนี่ย ผมกลับมาดูภาค Fury Road ต่อโดยที่แบบมันให้ความรู้สึกเป็นเนื้อเดียวกัน เชื่อมต่อกันแบบไม่เคอะเขินเลยทำให้กลับไปดูภาค Fury Road แล้วมันรู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy มากขึ้นกว่าเดิมนะ ในส่วน part แอคชั่นเนี่ยถ้าถามว่ามันมีเยอะไหมมันก็มีเยอะนะมันก็มีแทบทั้งเรื่องอะแต่ว่ามันแค่ไม่เยอะเท่า Fury Road แล้วมันก็ไม่ถึงขั้นบ้าคลั่งแบบใน Fury Road เท่านั้นเองแต่สิ่งที่เหมือนกันนะครับคือฉากแอคชั่นเนี่ยยังคงถูกออกแบบมาได้อย่างสร้างสรรค์ คือตรงนี้ผมต้องขอชมผู้กำกับจอร์จมิลเลอร์เลยนะที่คุณปู่แกก็อายุแปดสิบแล้วมั้งแต่ว่าสามารถที่จะรังสรรค์สร้างสรรค์ในส่วนของฉากแอคชั่นได้แบบดีงามอ่ะคือยอมรับเลยนะว่าปู่แกเนี่ยทำถึงจริงๆใช้ฉากแอคชั่นได้แบบคุ้มค่ามากๆและเอาจริงๆเนี่ยบางฉากมันดูโหดกว่า <laughs> Fury Road ด้วยซ้ำนะแต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่าในภาคนี้เนี่ยเขาใช้เนื้อเรื่องนำแอคชั่นคือไม่ได้ใส่แต่ฉากแอคชั่นมาเยอะๆประเคนฉากแอคชั่นที่ดุเดือดบ้าคลั่งให้คนดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้เนื้อหาเรื่องราวใช้ตัวละครเนี่ยเป็น dynamic ในการเดินเรื่องฉะนั้นเนี่ยรสชาติมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะระหว่าง Furiosa กับ Fury Road แล้วก็ขอพูดถึงตัวละครหน่อยนะครับคือในภาค Fury Road เนี่ยมันเป็น Mad Max Fury Road ใช่ไหมแต่ว่าความเด่นเนี่ยมันไปอยู่ที่ตัวละคร Furiosa พอมาในภาค Furiosa เนี่ยโอเคแหละ Furiosa เป็นตัวเดินเรื่องแต่ว่าตัวร้ายหลักของเรื่องอย่าง Dementus ก็โดดเด่นไม่แพ้กันคือระหว่างดูเนี่ยก็ไม่รู้ว่า Dementus เนี่ยมันไปโดนตัวไหนมาถึงได้แบบเพี้ยนๆดูแบบคลั่งๆคาดเดาไม่ได้อะคืออาจจะไม่ได้เป็นตัวละครที่ฉลาดล้ำแต่ว่าเรื่องความกวนประสาทเนี่ยเต็มร้อยแล้วครับแล้วก็ความดันความดันทุรังสูงก็เต็มเปี่ยมเหมือนกันแต่จะเสียอย่างหนึ่งก็คือพวกลูกกระจอกพวกกีกี้ของเดเมนทัสมันดูธรรมดาไปนิดนึงคือถ้าเทียบกับพวกวอลบอยของ Immortan Joe นะครับซึ่งภาคนี้ท่าน Immortan Joe ก็โผล่มาด้วยซึ่งดูจะเป็นขั้วตรงข้ามเลยนะระหว่าง Immortan Joe กับเดเมนทัสคือเดเมนทัสจะดูโฉงฉางโวยวายผงผางใช่ไหมแต่ Immortan Joe จะมาในสไตล์นิ่งๆดูขรึมๆซีนที่ทั้งคู่มาเจอกันเนี่ยมันเป็นซีนที่ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะมันให้อารมณ์แบบตัวร้ายที่แบบสุดโต่งในแต่ละด้านมาเจอกันอะแต่คนดูจะรู้สึกกระอักกระอ่วนว่าจะเชียร์ฝั่งไหนดีเพราะมันก็ตัวร้ายทั้งคู่อะ ในส่วนของนักแสดงนำอย่างอัญญาเทเลอร์จอยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดีงามในเรื่องนี้นะครับคือสามารถที่จะสวมบทบาทการเป็น Furiosa ได้ดีมากๆสีหน้าแววตาท่าทางอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้คนดูเชื่อได้ว่า Furiosa ตัวเนี้ยเป็นตัวละครตัวเดียวกับที่เคยเห็นมาแล้วในภาค Fury Road และไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นหรือว่าฉากดราม่าฉากอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าอัญญาเทเลอร์จอยก็เข้าถึงบทบาทได้ดีมากๆนะสามารถที่จะบู๊ก็ได้หรือว่าจะแสดงอารมณ์ก็ได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าในภาคนี้เนี่ยเขาใช้อารมณ์ใช้เนื้อเรื่องเป็นตัวนำในฉากท้ายๆเรื่องอ่ะที่ Furiosa คุยกับเดเมนทัสจริงๆมันก็คือฉาก boss fight แหละแต่ว่ามันไม่ได้มีฉากแอคชั่นอลังการอะไรมาปิดเรื่องมันเป็นฉากแค่ตัวละคร Furiosa ต้องการที่จะล้างแค้นที่เดเมนทัสเคยทำกับตัวเองในอดีตอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผม ก็ไม่คิดนะว่าจะได้เห็นฉากที่มันส่งอารมณ์ดราม่ากันในหนังตระกูล Mad Max อ่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าตัวละคร Furiosa มันแค้นแบบแค้นจัดๆอ่ะ แล้วนักแสดงอย่างอัญญาก็สื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าเอาอยู่อ่ะ เอาอยู่ทั้งอัญญาเทเลอร์จอยแล้วก็คริสเฮมเวิร์ธ ในส่วนของข้อเสียนะครับ ก็คืออย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปแหละว่ามันคนละอารมณ์นะ มันคนละ feel กับ Fury Road เลยนะเรื่องนี้เนี่ย คือใครที่คาดหวังจะเห็นฉากแอคชั่นดุเดือดดุดันจัดหนักจัดเต็มไล่ล่าทั้งเรื่องแบบ Fury Road ตรงนี้ผมว่าน่าจะผิดหวังนะ คือฉากแอคชั่นมีครับ มีทั้งเรื่องอย่างที่ผมบอกไปแล้ว แล้วก็เป็นฉากแอคชั่นที่สร้างสรรค์ดีมากๆด้วย เพียงแต่ว่าในอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบที่ Fury Road เคยทำอ่ะ โดยเฉพาะการใช้เพลงประกอบใช้ดนตรีที่มันดุดันดูฮึกเหิมมาใช้ประกอบฉากแอคชั่นเนี่ย ในภาคนี้แทบจะไม่มีอารมณ์แบบนั้นเลยนะ ในฉากแอคชั่นแต่ละฉากเนี่ยแทบจะไม่มีดนตรีประกอบเลย ซึ่งมันก็ให้อารมณ์อีกแบบนึง อันเนี้ยผมไม่ได้มองว่าเป็นข้อเสียด้วยซ้ำแต่ว่าอาจจะไม่ถูกจริตบางคนเท่านั้นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆก็คือตัวหนังก็ไม่ได้เฉลย หรือว่าบอกเล่าเรื่องราวในบางจุดบางส่วนอยู่เหมือนกันนะ ก็ขอสรุปแล้วกันนะครับสำหรับ Furiosa: A Mad Max Saga ก็เป็นหนัง prequel หรือว่าหนังภาคต้นที่ดีมากๆเรื่องนึง เพราะว่าเนื้อหาเรื่องราวเนี่ยมันสามารถที่จะไปเสริมเรื่องราวในภาคต่ออย่าง Fury Road ได้ดี คือมันสามารถส่งต่ออารมณ์ส่งต่อเรื่องราวได้แบบโดยที่ไม่เคอะเขิน มันดูเป็นเนื้อเดียวกัน คือเนื้อหาเรื่องราวทั้ง Fury Road แล้วก็ Furiosa มันต่างก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันน่ะ แต่โอเคละข้อเสียมันก็พอมีอยู่ แต่ส่วนตัวผมนะก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ก็คิดเห็นยังไงบ้างครับกับ Furiosa: A Mad Max Saga ใครที่ดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherr ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ